ค่ะทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องตะวันนั้นสาเราพาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะผ้าไทยใส่ให้สนุกตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศผ้าไหมข้างในกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเข้ามาชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหม มาหลากหลายอำเภอนะคะมาจากทั่วทุกสารทิศอันนี้เป็นผ้าไหมมาจากอำเภอท่าตูมนะคะแม่ไม่อยู่ แม่ไปใส่ละพ่อ อ๋อวันนี้มีประชุมเหรอ อ๋อเหรอคะอ่าอ่าเห็นตาบอกว่ามีประชุมแล้วก็ตลาดนัดผ้าไหมนะคะเขาก็จะมี เสื้อผ้าไทยนะคะเป็นชุดไทยนะคะ ทุกคนเพราะว่า จังหวัดสุรินทร์ของเราเขานิยมใส่ ผ้าไทยนะคะกับชุดผ้าไหมนะคะจะมีการตักบาตรพระ ตักบาตรเช้าวันเสาร์ทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอนะคะก็จะเห็นเลยนะคะว่าผ้าไหมผ้าไทยก็จะ ผ้าไหมกับผ้าไทยเขาอยู่คู่กันนะคะเวลาเขามาประกบประคู่กันก็จะสวยงามมากและก็เด่นสง่ามากเลยนะทุกคน ตลาดนัดผ้าไหมก็จะมีผ้าไทยมาสวยๆอันนี้เป็น เนี่ยสวยงามเลยนะคะ เป็นผ้าไทย ชุดไหมไทย เดี๋ยวเรามาทักทายแม่สวัสดีค่ะ ค่ะอันนี้มาเข้าฝั่งที่ตะวันตกนะ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นผ้าไหมจากอำเภอจอมพระนะคะ บ้านเอ็ดมินนะคะบ้านตาสู จอมพระนะคะ เนี่ย เราเห็นผ้าไหมแม่ผ้าไหมอะไรดอกบัวมาจากไหนกันนะ มาจากไหน อ่า สีขออ๋อเป็นผ้าไหมสีขอรภูมินะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ โอเคแม่ไปเด้อ ทักทายแม่เดี๋ยวมาทักทายน้องเอี้ยง น้องเอี้ยงสวัสดีจ้า โอ้โห กำลังโอ้ผ้าผ้าผ้าลายใหม่มาเยอะเหรอ วันนี้ หรือยังไง ไม่ค่อยมี
นั่นจะใส่ได้อะไรรู้แต่ท้องไม่มา
อืมสวยๆอันนั้นลายอะไรน้องเอี้ยงโน่นโน่นโน่น
ไหนคะ
เนี่ย
ลายลายดอกรักกัญญาค่ะแต่สีเป็นสีเทา
ดอกรักราชกัญญา ทำไมมันออกมาเป็นแบบเหมือน
เป็นสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติอ๋อก็เป็น เหยียบเหยียบอันนี้ด้วยใช่ไหม
ลีลาวดี
อ๋อเป็นเป็นผ้าลีลาวดีลายดอกรักราชกัญญานะคะทุกคนเท่าไหร่คะผืนนี้
สี่พัน
สี่พันห้าร้อยบาทเพราะว่าถ้าดอกรักราชกัญญานี่ก็จะ แพงอยู่แล้วนะเป็นลายฮิตอยู่แล้วแล้วก็มาใส่ลีลาวดีก็จะ ประยุกต์ผ้าไปอีกเนาะเป็นไหมประยุกต์นะคะเหยียบลายลีลาวดี ลายดอกรักราชกัญญาน้องเอี้ยงกลางดูสิ ถูกใจแล้วนะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดเสียงเพลงออกนะคะมีเพลงด้วย ว่า นี่นะคะเพื่อนอันนี้จะเป็นลายผ้าลีลาวดีลายดอกรักราชกัญญาของน้องเอี้ยงวันดีนะคะน้องเอี้ยงวันดีอยู่ไหนคะ
จากชุมพลบุรีค่ะ
รัฐฮะ
ชุมพลบุรีค่ะ
ชุมพลบุรีนะคะ
บ้านแสนสุข
เลือกได้เลยค่ะแม่บ้านแสนสุข
เป็นแหล่งทอเลย
แหล่งทอผ้าไหมลีลาวดีนะคะ
นี่น้ำยาน้ำยาซักผ้าไหมค่ะขวดละแปดสิบบาท
นี่ แม่เลือกเลยนะคะหนูอันนี้อยู่ค่ะอะไรค่ะ นี่ก็เป็นผ้าแหล่งทอผ้าไหมลีลาวดี
ค่ะ
เป็นหมู่บ้านเลยเหรอหนูเอี้ยง
เป็นหมู่บ้านเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะวันนี้เรามาดูผ้า ไหม ดอกรักราชกัญญาของลีลาวดีนะคะที่เรายังไม่เคยพาดูนะคะเป็นผ้าสีธรรมชาติ
ค่ะอันนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะ
สีธรรมชาติสีอะไรคะน้องเอี้ยงรู้ไหมลูก
อันนี้สีสีเขาย้อม อันนี้เขาย้อมจากเอ่อสายบัวนะคะ
อ๋อทำจากสายบัวอ้าวน้องหนูขายสายบัวอะไรสายบัวเรานี่นะ
จ้าสายบัวกินนี่แหละค่ะ
เอา
ดอกมัน
เอาดอกบัว
ค่ะ
ย้อมจากสีดอกบัว
ค่ะ
โอ้โหเพื่อนๆ
กลีบบัว
กลีบบัว อืม
ตัวมัดหมี่ค่ะ
ตัวมัดหมี่ใช่ไหม
ค่ะ
และอันนี้ล่ะเครือ
ทำกุ้ง
ทั้งคู่
ทำทำเครือ ย้อมจากสีถนนชัยแดนสนิมค่ะ
แดนสนิม
จะเป็นสีตะกั่ว
สีถนนชัยสีตะกัว
ค่ะ
และก็มากับสีธรรมชาติ
ค่ะ
ลีลาวดีลายไอ้สีดอกบัว
ค่ะ
ดอกบัวสีม่วงเรานี่บัวแดงเรานี่
ค่ะบัวแดงเราบัวที่เรากินนี่แหละค่ะ
โอ้โห โอ้เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่เพิ่งได้ยินนะคะนี่เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะรู้ว่า
เอามาแกงอ่ะ
ผ้าผืนนี้ย้อมด้วยสีดอกบัวนะคะเพื่อนๆสี
จะทำจริง
เนี่ย
เพราะว่า
ทำจริง น้องน้องเอี้ยงทำเอง
ได้อัดคลิปไว้อยู่ค่ะ
อ่าอัดคลิปไว้อยู่ใช่ไหม
เป็นกลุ่มค่ะ
เป็นกลุ่มเหรอคะ อ่าอ่า
นานแล้ว ไม่รู้อยู่ไหน พี่ปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวให้ดู
อันนี้ก็ก็จะคือ
สายบัวเรานี่แหละ
สายบัวนะคะที่มาย้อมไหมนะทุกคนอันนี้เราให้เห็นวิธีทำ
จะ
วิธีย้อมให้เห็นเลยนะ เอฟ ซี จะได้ไม่ว่าแอดมิน เราหลอกว่าสุรินทร์เราทำได้นะคะนี่นะคะ กลุ่มเขานะ
นี่เป็นอาจารย์สอนนะคะ
เนาะอาจารย์สอน
เนี่ยค่ะแกบรรยายอยู่
อืม ค่ะโอเค
อันนี้คือถ่ายกับผู้ว่ากับนายอำเภอเขาไปเยี่ยมบ้านหนู
อ๋อเหรอค่ะอืมอืมอืมโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพเมื่อกี้
บ้านไหน
เดี๋ยวเขาภาพดูเมื่อกี้
นายพิจิตรบุญทันเนี่ยค่ะ
อ๋อเนี่ย
ค่ะ
นี่ก็ท่านผู้ว่าพิจิตรบุญทันไปเยี่ยมถึงบ้านบ้านน้องเอี้ยงน่ะ
ไปเยี่ยมถึงบ้าน ค่ะ
โอ้ยพี่ตะวันอยากไปยังเลยอ่ะจริงๆเอี้ยงอยากไปถ่ายทำที่นั่นน่ะ
ตอนที่เขามีงานอยู่ตำบล
อืมเหรอคะ
แกลงไปดู
ใช่ใช่นะคะก็ท่านผู้ว่าไปเปิดงานอันนี้ก็คือข้อมูลนะคะข้อมูลการย้อมผ้าไหมด้วยสายบัวอันนี้ก็จะเป็นรูปน้องเอี้ยงกับท่านผู้ว่านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงคะ นี่นี่เนี่ยเนี่ยเจ้าของ จับผ้าไม่นิดนึงโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผ้าต่อแล้วกันมีลายดอกบัวแล้วมีอะไรอีกค่ะมีแบบไหน
เขาเขาเขาย้อมจากต้นถนนชัย แต่หนูขายไปแล้ว
ต้นธนชัย ขายไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ เดี๋ยวเราจะจบอยู่ร้านนี้นะคะก็เป็นผ้าไหมลีลาวดี ไอ้ผ้าลายอะไรนะ
ลายดอกรัก
ลายดอกรักราชกัญญาเป็นผ้าลีลาวดีพี่ตะวันไม่ต้องถอดรองเท้าเนาะเยี่ยงเนาะ
ต้องถอดหรอกค่ะ
เออใส่ผ้าใบอยู่นะคะก็มาดูที่ร้านน้องเอี้ยงวันดีนะคะก็จะมีหลากหลายอันนี้อันนี้สีอะไรคะน้อง
อันนี้อันนี้เป็นเครือธรรมชาติค่ะ
เครือธรรมชาติ
แต่ทางพุ่งผสมเคมีกับธรรมชาติสีแดงได้จากถนนชัยค่ะ
เออ สีแดงได้จากถนนชัย
สีฟ้าไม่ได้ก็เลยต้อง
สีฟ้าไม่ได้ก็เลยต้อง
ต้องเคมีช่วย
เคมีนะคะใส่เคมีด้วยพุ่งไม่ใช่พุ่งยืนแต่อันนี้ทั้งพุ่งทั้งยืนเลย
ไม่ใช่ ค่ะ
นะคะที่ย้อมจากดอกบัวนะคะ สี่พันห้าร้อยบาทน้องเลี้ยงแกะกลางเลยลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกลางเลยเดี๋ยวก็จะจบคลิป นะคะเดี๋ยวเราจะจบคลิปอยู่นี้นะคะ ก็จะได้ขึ้นปกด้วยนะคะ อันนี้นะเดี๋ยวเราให้ดูความงดงามของดอกบัวสีธรรมชาตินะคะทุกคนให้ดูความละเอียดผ้าลีลาวดี
ค่ะ
จะหนาเนาะเยี่ยงเนาะ
ค่ะเพราะว่าเป็นผ้ายก
ผ้ายกเขาเขามีกี่กี่ตะกอ
สี่สี่ตะโกแต่ยกสามสิบรอบจะออกดอกลีลาวดีดอกหนึ่งเนี่ยค่ะ
กี่ โอ้โหเนี่ย
ค่ะ
ดอกลีลาวดีนี่ต้องยกทั้งสามสิบรอบนะคะ เอฟ ซี ว้าว
เชิญชมที่บ้านได้เลย
จริง เชิญชมที่บ้านได้เลยบ้านอะไรนะ
บ้านแสนสุขชุม
บ้านแสนสุขชุมพลบุรีนะคะนี่ ต้องยกถึงสามสิบรอบถึงจะได้ดอกหนึ่งโอ้โหสุดยอดเลยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแอตตะวันจะไปเยี่ยมถึงบ้านเลย
ค่ะยินดีต้อนรับเลยค่ะ
นะคะ ค่ะขอบคุณน้องเอี้ยงวันดีด้วยนะคะเป็นผ้าไหมจากชุมพลบุรีนะคะวันนี้ก็ถือโอกาสมารีวิวผ้าไหม ดอกรักราชกัญญา ลาย ธรรมชาติยกดอกลีลาวดีให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันโอ้ยเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี จะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัย เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณน้องเอี้ยงวันดีด้วยนะคะที่อนุญาตให้พี่ตะวันได้รีวิวในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเข้ามาซื้อไหมที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็ร้านเอี้ยงวันดีผ้าไหมยกดอกลีลาวดีนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันนั้นสาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณน้องเอี้ยงมากจ้า โอเคค่ะ